รอดทุกคน เกือบผ่านแล้ว <laughs> มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดทุกคน เฮ้ยผมว่าผ่านแล้วเนี่ย เอ้ยทำไม 92 มันง่ายกว่า 91 ทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมชายพีนะครับ เอาละฮะ เดี๋ยววันนี้มาเคลียร์ด่านที่ 91 หอคอยกันนะทุกคน ด่านนี้จะบอกว่าโคตรยากมากเลยทุกคน ห้ามเอาคุกกี้ตัวรักษาลง โอ้โห แล้วจะลงยังไงเนี่ยทุกคน แต่ก็ไปบังเอิญเจอคลิปหนึ่งทุกคน คลิปของคนที่เล่นแล้วผ่านก็เขาก็เอามาลง ก็ดูแล้วคุกกี้ที่จะต้องใช้ก็ต่อไปนี้ก็จะมีตัวเจ้าป่า แล้วก็ด้วยท็อปปิ้งเนี่ยจะต้องใช้ครูไทยนะทุกคน รู้สึกครูไทยไม่พอเดี๋ยวยืมก่อนแล้วกัน ยืมครูไทยก่อน <laughs> ไม่พอนะทุกคน แต่ค่ายืมไม่ได้สิค่าถอดนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ตัวนี้เวลผมก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายทุกคนก็จะลองใช้เวล36นี่แหละ คือเอามาแค่ stun แค่นั้นเอง ไม่ได้เอาอะไรขนาดนั้น แต่ก็ตัวต่อไปจะเป็นตัวทับทิมทุกคนที่จะต้องมีหรือเปล่า ต้องมีแหละ skill มันเพิ่ม damage อีก 20% แล้วก็คุกกี้ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวลูกเกดดำตัวเนี้ยคืออยากให้มีมากเลย ตัว damage หลัก ต่อไปจะเป็นตัวชะเอมทุกคน ก็ตัวนี้ก็ใส่ครูไทยเหมือนกันแต่ต้องยืมอีกแล้ว ยืมก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้โห ไม่พอ
말해도 괜찮아요.
ตัวนี้โดนไปประมาณแสนสองแสนได้ โอ้โห ค่ายืม <laughs> นี่ลงทุนเลยทุกคนคือเล่นด่าน 91 เนี่ยไม่ผ่านมาหลายวันแล้ว ก็ไปบังเอิญเจอคลิปของคนหนึ่งเนี่ยดูแล้ว เดี๋ยวจะลองเอาวิธีของเขามาใช้ดูว่า จะดีแค่ไหน แล้วก็ตัวต่อไป จะต้องเป็นตัว คุกกี้ผู้กล้าหาทุกคน ตัวนี้น่าจะต้องมี อันนี้ใส่ ลด damage นะทุกคน ลดความเสียหาย ไม่งั้นเดี๋ยวยืนไม่ได้ <laughs> ไอตัวนี้รู้สึกเห็นในคลิปเขาบอกว่า ไอด่านรอบ2เนี่ยคือจะต้องใช้ อย่าอัพให้มันเต็มเลย อย่ามาลุยกันเลยทุกคน แล้วก็ส่วนตัวสมบัติเนี่ยก็คือจะใช้ตามเซตนี้เลยนะทุกคน ลองเซตอื่นแล้วไม่รอด คือต้องมีหนวดปลาหมึก ไม่มีนี่คือร่วงเหมือนกัน ตัวคุกกี้กล้าหาญเนี่ย อย่ามาลุยกันเลย อันนี้จะไม่ปล่อยอัตโนมัตินะทุกคน แล้วก็เริ่มจากตัวคุกกี้ตัวแรกก็จะเป็นตัวเจ้าป่าให้โดดเข้าไป stun ก่อน ตามด้วยทับทิม แล้วก็ลูกเกดดำ แล้วก็ตามด้วยชะเอม ตอนนี้คุกกี้กล้าหาญก็อยู่รอบแรก รอบ2เนี่ยคือจะให้คุกกี้กล้าหาญเนี่ยวิ่งเข้าชนก่อนเลย อย่าปล่อยให้มันชนเรานะทุกคน ชนเราที่จบเหงเลยทุกคน ชนเสร็จปุ๊บตามด้วยเจ้าป่าเนี่ยคือเจ้าป่าต้องให้เปิดก่อนตลอด แล้วก็ตามด้วยลูกเกดหรือทับทิมหรืออะไรก็ได้ทุกคน แต่รู้สึกอันนี้เหมือนพลาด จริงๆคอมโบเดียวมันจะต้องตายหมดนะทุกคน รู้สึกอันนี้น่าจะพลาด ส่วนรอบ3ก็จะให้เจ้าป่าโดดเข้าไปก่อนเหมือนเดิม ตามด้วยตัวไหนมาก็กดไม่ตัวนั้นก่อนเลยทุกคน รู้สึกจะไม่รอด เหมือนพลาด เดี๋ยวลองใหม่ทุกคน เจ้าป่า ทับทิม ลูกเกดดำ แล้วก็ชะเอม อันนี้กล้าหาญชนเข้าไปก่อน ตามด้วยเจ้าป่านะทุกคน ชนปุ๊บ โดด ทับทิม ลูกเกดดำ ชะเอม รอบนี้สวย รอบนี้จังหวะเป๊ะนะทุกคน อันนี้เจ้าป่าโดดเข้าไปก่อนเลย ชะเอมมา ลูกเกดดำตาม รู้สึกลูกเกดดำก่อนไม่ได้ รอบ3ผ่านไปแล้ว มาถึงรอบ4 อันนี้โดดก่อนเหมือนกัน โดดเข้าไปก่อนเลยทุกคน โดดตามแม่งหมดเลย ตัวไหนมา skill ให้หมด ปึ๊บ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  โอ้โห ตายเปล่าวะเนี่ย ไม่รอดทุกคน <laughs> เกือบผ่านแล้ว <laughs> เอ๊ะ ทำไมคนอื่นเขาเล่นผ่านวะ ทำไมตัวเองเล่นไม่ผ่าน เดี๋ยวลองเปลี่ยนทุกคน ลองเปลี่ยนคุกกี้ เองเขาบอกว่าถ้าเล่นไม่ผ่านให้ลองเปลี่ยนคุกกี้เรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสมบัติ เอาเอสเปรสโซ่มาแทนทับทิม แล้วก็เอา dark มาใส่ จะ work เหรอวะ dark จะ work ไว้เนี่ย เห็นบางคนเขาเอา dark choc ลงเล่น ไม่มีคุกกี้กล้าหาญเล่นผ่านได้ไงงงมากเลย รอบ2นี่หมูชนนี่ตายยกแก๊งเลยอะ เนี่ยแค่รอบแรกก็ Dark Shock ก็ครึ่งหลอดแล้วทุกคน มันจะรอดไหมเนี่ย เนี่ยมันไม่มีคุกกี้กระหายนะทุกคนดูปุ๊บเนี่ย จบเลย ไม่มีคุกกี้กระหายชนนี่โดนชนนี่เจ๊งเลยทุกคน อันเนี้ยไม่รอดผมคิดว่า Dark ไม่ไหว skill มันไม่สอดคล้อง แต่คุกกี้กระหายเนี่ยคือผมคิดว่าต้องมีเจอหมูบินอย่างนี้ต้องมีเลยแหละ เดี๋ยวลองเซตนี้ทุกคน แต่สมบัติต้องเปลี่ยนนะทุกคน รู้สึกใส่เคียวแล้วคุกกี้กระหารรอบแรกน่าจะไม่รอด ตามด้วยเจ้าป่าโดดเข้าไปก่อนเลย ลูกเกดดำ เอสเปรสโซ่ ถ้าไม่กดใช้ชะเอมนี่น่าจะไม่รอดนะทุกคนชนเข้าไปก่อนเลย โดด มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ผมว่าไม่ต้องมีอ่ะ ต้องมีคุกกี้กล้าหาญนะ ไม่งั้นไม่ไหวรอบสอง รอบสอง โดดเข้าไปก่อนเลย มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เฮ้ย ผมคิดว่า work ว่ะ เซตนี้ เจ้าป่าโดด เอสตาม มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดทุกคน เฮ้ย ผมว่าผ่านแล้วเนี่ย เอ้ย เฮ้ย โอ้โห ไปดูของคนอื่น เล่นตามคนอื่นไม่ผ่าน แต่พอมาเปลี่ยนฮีโร่เรื่อยๆผ่านซะงั้น ถ้าใครดูคนอื่นแล้วไม่ผ่าน เราเอาใช้คุกกี้นี้ไปใช้ดูเผื่อจะรอดทุกคน ด่าน 92 อ่ะ โอ้โห คุกกี้รักษา ไม่ให้ใช้อีกแล้ว โอ้ย ตาย ตายทุกคนอย่างนี้ เครียดเลย 91 ผ่านมาเจอ 92 ยังไม่เป็นไร เดี๋ยวเปลี่ยนจากกล้าหาญเป็นดาร์กช็อคทุกคน โอ้ นี่คอมโบมั่วๆนะเนี่ย ยังอยู่รอดเลย ทำไมรู้สึกมันง่ายกว่า 91 อ่ะ ง่ายกว่าเยอะเลย รอบนี้ผ่านไหม ดูเข้าไปก่อน จะเอ็มใส่ให้หมดยังไง เฮ้ย ผ่านมาเนี่ย เฮ้ยผมคิดว่าน่าจะผ่านนะเนี่ย เฮ้ยผ่านแล้วอย่างนี้โอ้โห เฉย เฉยเลย ทำไม92มันง่ายกว่า91ทุกคน โอ้ my god 91ยากกว่า92ขอแคปรูปก่อน โอ้โห ใครที่ยังไม่ผ่านเราเอาเซตคุกกี้นี้ไปใช้ดูคิดว่าน่าจะรอดทุกคน ก็ 93 ไม่น่ามี93 ใช้คุกกี้รักษาได้อันนี้น่าจะง่ายกว่าแล้ว คลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าคุณแคร์ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ